โอ้ หงงามตามแล้วบาดนี้เนาะ ป้าเถอะ ห้อยปาด45ห้อยปาด45องศาเข้ามุม สวยงามเลยทีเดียวโอ้โถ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  เป็นแล้วละตัวนี่เนาะเช้านี่โอ้ เช้านี่บ่าวนิพล ยิ่งแล้วเลยครับ มองนี่ก็สิเป็น ประตูเด้อพี่น้องเด้อ
สองมัดเอ๊ะ สองมัดบ่
นี่ก็สิเป็น
ว่าสองมัดครับ
ช่องนี้สิเป็นประตูออกไประเบียงเนาะ โอ
เงินกั้บสิบ่พอกัน
ประตูใหญ่มาตรฐานดี
ไม่ทัน
ในห้อง ด้านหลังก็แล้วแล้วเนาะบ่าวเอเนาะ
ครับ
ป้าโถ
นี่เด้พี่น้องคอมเมนต์ว่าบ่มีอัน
หน้าต่างใส่แล้ว
บ่มีหม้องระบาย
อ๋อ ว่าบ่มีหม่องระบายอากาศนะเนาะ
อากาศของน้ำผมฟองบักให้ญ่ครับ
โอ ฟองไงเล่นวะ
บ่ว่าจะระบายครับออก้เลยบ่ได้
โอ <laughs> โอ
เฮ็ดหน้าต่างใส่พร้อมเลย
ดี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  งาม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  โอ
ยามอาบน้ำก็เปิดหน้าต่างชมวิวพร้อมครับ
้ <laughs> เย็นสวยๆเลยเนาะ
เห็นสวยๆเลย
โอ้คัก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 
ตอนแรกว่าบ่มีเด้
แม่นบ่
มาอ่านคอมเมนต์พี่น้องก็เลยปาดใส่เลย
โอ้โอ้แสดงว่าบ้านหลังนี้เอาใจ FC ขนาดเนาะ
เอาใจ FC เลย กำแพงก็เดี๋ยวสิสร้างอิฐมาเฮ็ดมื้ออื่นมื้อฮื้อล่ะ
โอ้ <laughs> โอ้คักคักคัก โอ้
บ่มีแล้วเบิดละเงิน
คัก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  โอ้คุณนะ ทางนี้ที่ยังบ่ใส่นี่คือรอกำแพงนี่เนาะรอม่านนี่เนาะ
รอเงินครับ
บ่โอ้โอ้ <laughs> บ่หมายถึงฟังนี่วะ
อ๋อฟังนี่ว่ะ
ฟังนี่
ฟังนี่เพิ่นจับเสียมเลยครับเนี่ย
โอ้ โอ้เลยรอเพิ่นฉาบแล้วก่อนเนาะจังใส่เนาะ
ถึงเพิ่นฉาบแล้วก็จะบ่มีแป้นใส่แล้วครับ
เอาเป็นไหนเนาะ
เพราะว่ามันเบิดครับ
มันหมดบ่
เบิดครับ
โอ
แป้นกับ้เบิดที่สำคัญเงินเบิดครับบัด
แป้นก็หมด <laughs> บ่เป็นหยังบ่าวเอออกให้ก่อน
เส้นเลยมั้ง ของมันเฮามันให้เส้นมั้ง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้
นี่อีกสองฟัง
บาดนี้ ทางหลังก็แล้วแล้ว
ครับ
ทางทิศตะวันออกก็แล้วแล้ว
แล้วตะกลาง
ยังทางหน้านี่เนาะ
ครับยังหนา
ทางหน้านี่ภาคบ่ายสิได้เริ่มใส่เนาะ ช่างโหน่งก็คักขนาดเลย
กำลังหานิทานสีตะเก้าคานให้ฟังต่อ
โอ้
อีหลี
หมอลำเพิ่นกำลังซ้อมครับตอนนี้ โคตรสกใหญ่โอ้
มารับสอบบทอยู่แรงแรงสิล้ำเรื่องอ่ะ
เรื่องใดนอ
พ่อครับแม่
กล้องเขาน้อยขาแม่
โอ
ให้พี่น้องเขาได้ฟังกำลัง
้ คักแต่นอบาดนี่นอ
พี่น้องเอ๋ยขอสาทยก ต้านมันนั่นคือ สาธกยกก่อนต้านเนาะ
โอ
กำลัง้ซ้อมไหม
แม่นแม่นเนาะ
พี่น้องเอ๋ยขอสาธกยกก่อนต้านถึงตำนานนิทานเก่าเป็นเรื่องเล่าตั้งแต่เขาโบราณเล่ากล่าวมา
อืม ปาดโธ่
ตำนานคนซาแส่สองก้องเขาน้อยขาแม่เพื่อเผยแพร่หวังสืบไว้ในเล่าเรื่องแห่งนิทาน
อืม ปาดโธ่
ขันไขขานผิดเพียงสอยสำเนียงเสียงสังวาส
อื
ขั้นเขินขาดตกโลนบางขอท่านโปรดอภัยคุณแล้ว
ม โอ้บ่ธรรมดาครับ
กำลังศึกษาอยู่
ผู้กำกับเฮา
ศึกษาสิจาตานขานเป็นนิทานให้ฟังต่อนะ
อืม อื
กำลังศึกษาอยู่
ม กำลังศึกษาเนาะเอา
เขาว่าไปจังได้สิดิ
โอ้หมอลำก็พร้อมแล้วเนาะเมื่อเช้านี่ไปได้หลายปานใดก็ไปเอาเข้า
ครับ เพิ่นว่าตักไว้ให้อยู่บุรีรัมย์มาสั่นผู้นึงว่าอยู่สุรินทร์มาสั่น
เออ โอ้
โอ้ยทีมงานทำไปเก็บว่าในโง่เตาขึ้นกลับมาอยู่ครับ
ได้การอยู่ได้เนาะโอ้ยแฟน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 หมอลำนี่โอ้บ่ธรรมดาเนาะเหนียวแน่นอีหลีเนาะ
ว่า มอบความม่วนความฮาให้พี่น้อง กำลังศึกษาเบิ่งเดี๋ยวพี่น้องหาติดตามเบิ่งครับ
เออครับครับครับดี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 
เบิ่งสั่งรถแล้วก็หาติดตามเบิ่ง
ครับ
หลายก่อนหลายพญาไหม
หลายก่อนเนาะ
อ่อนซ้อนไหม้
โอ แสดงว่าเบาเอนี่สิเอาดีทางนี้เนาะบัดนี้เนาะ
ว่าสิโควิดเศร้า
เอาดีทั้งเรา
กำลังสิตั้งคณะหมอลำเนาะ
ฟังไหนวะ
โควิดเศร้าเขาจะไปหาสมัครอยู่นำหมอลำจังหวัด
เออ
เอาจังได มื้อแลงสิลำเลียงกองเขาหน่อยเด้อ
กองก่อนหน่อยค่ะแม่เนาะ
แม่น
โอ้นางเอกมาแล้วอยู่บ่มื้อนี้
โอ้อันนี้บ่มีตัวครับ
บ่มีนางเอกบ่
บ่มีบ
โอ
ทแม่
้
บทแม่ก็มีอยู่แต่ว่าบ่มีผู้ใดลำให้แหม
อืมเนาะเออ
สิรวบรัดขั้นตอนอย่างเดียวแล้ว
<laughs> คักๆโอ้ด้านหน้าก็แล้วแล้วเนาะประตูใส่แล้วเฮาแอมแล้วนี่เฮาสิได้มาแอมทางในต่อเนาะนี่เพิ่นเนาะ
ขาแม่สาธุเด้อ
ครับ
แอมทางในต่อนี่เฮา
เอ้ยกองของ สอนแต่เรียงถึงการกอง
ครับทำไมสักกันทำไมสักกัน
พระคุณสงฆ์แสนสั่นอนันต์
<laughs>
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
สืบ ขาจะอ่อนนอบ
เฝ้าทำงานนะ
คุณหน่วยสาม
แอม
ขอให้
แอมทางในนี่ระบบไฟเฮาสิแบบใดฮึ
ข้าแผ่ พิสูนสี
ระบบไฟเฮาสิฝังหรือโชว์บัดนี้
ไฟฝังครับ
ไฟฝังเนาะ
แต่เขาต้องเดินไฟเท่ากันครับ
ขอให้จัน
เดินไฟซะก่อนเนาะ
แอบก็แอบไปต้องของทุก
หาหา
อืม
นี่นะครับ
ให้มีแต่สู้สั่น
ไหนแต่ไหนตัวนี้เนาะ
ให้ไป
ไฟฝังหมดเนาะ
ลง
ฝังในแผ่นหมดเนาะ
ต้องเดินไฟ
สุข
อืม
เดินไฟเดินท่อครับ
มีปลั๊ก
ถึงจะฝังก็ต้องเดินท่อครับเพราะว่าหนู
อืม มีปลั๊กมีหยังทุกจุดเนาะ
วางปลั๊กวางอย่างไว้เขายังสิได้ไม่แอบครับ
ห้องนี้เนาะ อืม ห้องมองเสียบ ปลั๊กอันนั้นแน่นี่แน่เนาะเอาปลั๊กหลายๆเลยเนาะหลังนี้เนาะ หลังนั้นรู้สึกว่าปลั๊กหน่อย
บ่ละ บ่ลายไปไหนครับ หลายอยู่ในห้องทำงานผมมีแต่ปลั๊กครับ
แม่นบ่
เพราะว่าหมองใส่ไฟคือห้องทำงานเลยครับ
เออ อื
หมองก็น่าจะแค่ไปนอนซื่อๆครับ
ม ของนอนซื้อเนาะหม้องนั้นเนาะ
ปลั๊กหลายครับห้องนี้ไปหาเสียบได้คู่แจ
เออ อื
อันนี้ก็ถือว่ามีปลั๊กหลายหรอกแต่มีปลั๊กแจนึงอยู่นี่เอาไว้ใส่โทรทัศน์
ม เออ หม้องนี้เนาะ
ว่า แจสองไว้นี่
อืม เออ
อันนี้ไว้เพื่อซัดเพื่อว่าง
การน้ำร้อน
โอกาสร้อนกับอยู่ขั้วหมดแล้วครับ
อืม โอ้การน้ำร้อนอยู่ครัวเนาะ
หรือไม่ยังครับอันนี้มีปลั๊กหนึ่งปลั๊กสองอยู่นี่
อืม
สวิตช์ไฟเท่านั้นนะครับปลั๊กของนอนเท่านั้น
โอ้ อื
ของน้ำมีปลั๊กแจนึงอยู่ตรงนี้ละ3-4จุดครับ
ม อืม 3-4จุดเนาะ
เพราะอันนี้ก็มีแต่มานอนซื่อๆเท่านี้ครับ
เออ
หลังนี้ก็มานอนซื่อๆยามเว้นกับไปอยู่พุ่นแหละครับอยู่กระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครับ
กินข้าวกินหยังก็อยู่พุ่นแล้วเนาะ
กระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินอยู่ขั้วก็อยู่พุ่นแหละครับบัดนี้
เออ อืมครัวอยู่พุ่นหม้องกินข้าวอยู่พุ่นเนาะ
ครับอันนี้คือหม่องนอนอย่างเดียวค่ำมากก็ยัง
ห้องนอนอย่างเดียวเนาะ
ค่ำมากก็มานอนครับ
อืม ห้องนอนห้องแต่งตัวห้องอันนั้นเนาะอยู่นี่เนาะ
ครับ
โอ้
นอนก็มีหม่องนั่งเบิ่งโทรทัศน์แน่
อืม
แต่ว่าบ่ได้เบิ่งโทรทัศน์โดนแล้วนะครับหลายปีแล้ว
แม่นแม่นคือกันเด้
โอ้สิพอเกือบ10 ปีแล้วล่ะ
คือสิว่าเกือบ10 ปีเนาะ
เพราะว่าเบิ่งแต่โทรศัพท์บ่ได้เบิ่งโทรทัศน์ละมันบ่มีเวลามานั่งเบิ่งโทรทัศ
อืม อืมค่ะ
น์นะครับ
ข่าวสารก็เบิ่งในโทรศัพท์เนาะ
แม่น
ก็ รวดเร็วฉับไวกว่าเนาะ
แต่ว่าโทรทัศน์ก็เป็นแค่เฟอร์นิเจอร์
อ
ชิ้นหนึ่งของบ้านซื่อๆเด้
ืมโอ
คู่มื้อ้นี่
แม่นแม่นแม่นเนาะ
เพราะว่าเป็นหยังคือว่าจั่งซั้นติ
อืม
หมู่ผมอยู่โฮมโปรสำนักงานใหญ่ที่
ครับ
อยู่ติดตั้งทีวีทีมติดทีวีทั่วประเทศทีมใหญ่ของโฮมโปร
อืม ครับ
บ้านคนรวยเอาไปติดรุ่นใหม่ออกมา เอาออกเอารุ่นใหม่เข้าไปเป็นเพียงเฟอร์นิเจอร์ไปประดับ้บ้านซื่อๆครับก็จะเบิ่งอีหลีกับแค่บ่กี่ครั้งนะ
โอ เป็นเฟอร์นิเจอร์ว่าติโอ้ อืมคักๆๆๆได้การเนาะ
เพราะว่าคู่มือยุคคู่มือนี่มันอยู่กับ หน้าจอส่วนหลายเนาะโทรศัพท์
แม่นๆแต่บ้านบ่าวนิพนธ์นี่อาจสิแบบ หาเฟอร์นิเจอร์แบบ ทีวีเฟอร์นิเจอร์แบบตู้ไม้ตะกี้นะเนาะ
ครับแบบปิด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 แก๊ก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 
<laughs> เออ ที่เป็นตู้ไม้มีอันประตูเลื่อนปิดหน้ากรึบไว้บ่าวเอ๋เคยเห็นบ่
นะครับ
ไอ้นั่นไอ้นั่น
ทีวีสมัยตะกี้นะ
ไอ้นั่นสมาธิกำลังอยู่นำ ห้องก่อนล่ำอยู่
บ่ถึงเรื่องอย่างครับ
ว่าสิล่ำ ว่าสิล่ำมาแรกว่าล่ำก่อนใดนะ บ่ได้บ่ได้รู้หรอกเขาคุยกันอยู่เขาเจออย่าง
บ่ บ่ได้ถึงเรื่องอย่างครับ
เว้าเรื่องเฟอร์นิเจอร์ทีวี
เห็นแล้วปากยุบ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 มึงตาจอมมึงท่องหมอลำอยู่เท่านั้น
<laughs> อัน
ท่องก่อนเดียว
ทีวีสมัยตะกี้อะนะเพิ่นสิเป็นตู้ไม้นะ
โอ้เห็นแล้วเนาะ
แม่นบ่
แต่ไม่เคยใช้แต่เห็นที่มันนั่นเพ้แล้ว
บ่ โอ แม่นบ่
มันจะเป็นมีขาสี่
ว้า
ทันใส่
ขา
แม่นแม่นแม่น
เด้อ ไปจอบเบิ่งเฮือนกระเจ้านั่นตะกี้
ผมบ่ทันใส่แต่ผมเห็น
แม่น
แก๊ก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 หมุนมันมีสองปุ่มเนาะ
ซากมัน
<laughs> เออ
อันนึงจูนอันนึงหมุนสอง
แม่นแม่นแม่น
มันจะเป็นขาสี่ขาสำเร็จรูปเลยตั้ง
เออ
เห็นอยู่แต่ว่าบ่ทันใส่ครับเห็น
อืม
โอ้แต่ว่าอยากสิบอกพี่น้องว่า
ครับ
ความแตกต่างมีครับ
อืม
ฮ้อนเฮือนหลังนี่
แม่นบ่
ฮ้อน
หลังนี้ร้อนเนาะ
ใส่หลังคาอันนี้ ว่ามันสิบ่ฮ้อนฮ้อนนะครับหรือว่าเขายังบ่ใส่ฝาบ่ครับ
อืม แม่นฝ้าทันได้ใส่
สี่ พูดไทยหรือพูดอีสาน
ฮ้อนครับ
เทิง
สู้หลังนั้นบ่ได้หลังปูน
โอ้อีสานได้บ่
หลังนั้นเย็นเนาะเพราะว่าหลังนั้นมีฝ้าแล้วเดะ
เย็น ครับอาจจะเป็นเพราะผนังหรอมั้ง
ก็เป็นแต่ไทย
ฮ้อนเล็กก็ฮ้อน
อาจสิเป็นว่าช่วงนี้มันอบอ้าวแห้น่
พี่ดอกเอ
ครับ
ยขอสาธกยกก่อนต่าง
บู๊ยบาดนี้
โอ้
หมอลำ
เอาเดี๋ยวนี้พ่อครับเดี๋ยวหนังเข่าขา
สิล่ำแล้ว
ทางนี้ ทางนี้เราขาดเราลืมตัวนี้ไป
ล้ำเดี๋ยวมาเลี้ยง
เราลืมช่องเก็บตรงนี้
ใส่ร่มป่ะ
ช่องระบายอากาศ
อ๋อ
ให้ฝ้าเราหายใจได้
โอ้
เราอาจใส่ทางตัวนี้ก็ได้
ผมมัน ผมรู้อยู่แต่ว่าผม
เพราะว่า เห็นบ่
บ่รู้ว่ามันซอยเรื่องฝ้าเนี่ยแต่ว่า
อืม
ตั้งใจบ่ใส่ในตอนแรก
อืมมันสิเฮ็ดให้ฝ้าทางในมันบ่อบ หมายถึงว่าเราเฮ็ดฝ้าเพดานแล้ว
อืม ให้ลมมันผ่าน
แม่นลมมันผ่านมันสิ
แต่สิบ่ได้ใส่สองฝั่งบ่ คันว่าซั่น
<laughs> ใส่ก็ได้
นั่นว่า
<laughs> แม่น แต่เป็น
แต่เพราะว่าแบบบ้านมันบ่มีนะก็สิว่ามันบ่งามไหมครับ
ในแบบบ่มีเนาะ
ใส่มันบ่สวย
แม่นแม่นแม่น
แต่มันได้ประโยชน์ แต่มันบ่สวยนะครับ
แม่น
ก็สิว่า
อืมแม่นเนาะ
ครับ
อืม เออก็บ่เป็นหยังบ้านเรามันก็ร้อนก็
บ่แต่
ร้อนบ่โดนดอก ร้อนก็ประมาณ 3-4 เดือนเนาะ
บ่ได้อยู่ดอกครับ
อืม
ยังเว้นบ่อยู่ดอก
อื
บ่มีผู้ใดมา
ม
อักอยู่ห้องนอนแน่นอนครับยามเว้นน่ะผมว่า
เออเนาะ
ยามเว้นเถอะยามเว้นก็สิไปเฮ็ดอยู่น้ำสวนบ่ซั่นก็อยู่กระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินพุ่นแอร์ธรรมชาติเฮาครับ
อื มแม่นแม่นเนาะ ลมเย็นลมเย็นช่วยๆอยู่พู้นเนาะ
ที่นี่หม้องนี้นี่ กิจกรรมก็แค่ไว้มานอนยามมื้อแลงแค่นั้นแหละผมว่า
อื ม
ครับ
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าเฮาเฮ็ดมันบ่ได้เฮ็ดหลังใหญ่เฮาเฮ็ดเฉพาะ เอามาไว้นอนซื่อๆห้องทำงานนี่ส่วนหลายก็สิใช้เวลาอยู่นี่ห้องทำงาน
อืมเนาะ อืมห้องทำงานน่ะเนาะ
ครับ กับพุ่นล่ะกระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินพุ่นล่ะ
อื ม
เพราะว่าเฮ็ดเวียกแล้วก็สิไป ถ้าแม่นนอนเว้นก็สิไปนอนพุ่นล่ะไผหญ้ามันเย็นกว่า
เออเนาะ
แม่น
คักๆๆๆเอาเดี๋ยวช่างโลดสิพารวบรัดตัดตอน <laughs>
ครับ เป็นจังไดครับพี่น้องครับ
ตัด <laughs> รวบรัดตัดตอนไปหาบ่าวเอ๋ <laughs> หมอลำเป็นไดน้อหมอลำน้อ
เปิดที่หน้าห้องก่อนว่าอยู่
<laughs> มื้อนี้หลานชายมานำครับ หลานชาย บ่มีหมู่เล่นนำอยู่นำย่าก็ได้ก็เลยเอามานำ โอ้พาชมบรรยากาศ ด้านข้าง
ล้ำเลยมาเข้าล้ำเลียง
ด้านข้าง ด้านข้างก็โอ้บรรยากาศก็คักครับ
เข้ามาสอบล้ำเลียง
สอนลำเลียงบ่
เออสีซ่อมเด้อ
เอา ตอนบ่ายก็สิ ช่างโหนงเพิ่นก็สิได้แอ้มด้านหน้านี่ครับ มื้อนี้
เช็คเช็ค
ก็แล้วดอกมื้อนี้
นี่สอบลำเลียง
แล้วเลยด้านหน้านี่โอ้เหลือหน่อยเดียว
เช็คเช็ค
ครับฝ่ายหมอลำกำลังเทศแล้วครับบัดนี้ ก็ตัดตอนนอนบั่นหันนิทานจันเขาเหลือง
พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยขอสา
ขอสาธารณะ
มาสอบลำเลียงกันเอาเสียงลงจังหน่อยก่อน
เออ
เดี๋ยวมาแรงเสียง ลำเลียงฝากพี่ตาน้องฟังเรียงกล้องเขาหน่อยค่ะแม่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้การโควิดต้องหากินลำบากพี่น้องครับเป็นจังหวะเนาะ
ช่วงนี้ช่วงพักเที่ยงครับช่วงรีแลกซ์ โอ้อันนี้ก็เป็นแผ่น สมาร์ทบอร์ดที่จะมาบุข้างในครับ บุข้างนอกกับบุข้างใน
ซับกันก็แป้นมันความหนา
ความหนาเนี่ยบ่ ซ้ำกันแป้นฟ้ากันนี่แหละ เส้นหนึ่ง แป้นฟ้า เส้นหนึ่งซ้ำกัน โอ้ ทั้ง สระน้ำอโนดาตก็เรียบร้อยครับผม
แม่น้ำโขงครับแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงเนาะ
แม่น้ำโขงก็แล้วแล้ว
<laughs> โอ้ เพิ่นเท
ยังแต่สะพานมิตรภาพต่อไป
ยังสะพานเนาะ นะครับ
เมื่อ
บรรยากาศ
มึงกินข้าววะสิท่องแต่ก่อนรับเงินบ่บัดนี้
คัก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 โอ้น้ำ
ตั้งรถ
คือ
ก่อนรับในเบาแรงมา
ได้
ซ้อมแล้วนี่
จัดไปจัดไป โอ้พระเอกหมอลำใหญ่เฮาครับหัวหน้าคณะเฮากำลัง
หัวหน้าค่าย
ตอนนั้นเครื่องเสียงเนี่ย
<laughs> กำลังมิกอยู่
มีเสียงกันมาเรียกหาติดตามมึงเด้ออยู่ช่อง
<laughs> โอ
ทุกช่องหั่นล่ะมาเรียกหาเบิ่ง
้
ซ่อมเบิ่งซ่อมก่อนกัน
โอ้บานนี้ ผู้ใดปลาคาบหลายก็มาปั่นปล่อยสาเด้อพี่น้องเด้อ
แมนแมนเนาะ
แม่นครับ
ปิดก่อนลูก
ก็จะว่าปลาคาบมาปล่อยมาสั่น
ปลาคาบ
ปิดก่อนลูก
ปลาคาบมาใส่เนาะ
เอาถ่ายคลิปอยู่ ลูก
โอ
ปิดเพลงก่อนแล้วลูก
้ คักเลยเด้เนี่ย
ปลาคาบปลามังกรมาปล่อยเพราะว่า
เอาลูกถ่ายคลิปอยู่
บ่มีแท้ๆก็สิปลานิ่นกับปลาตะเพียนผมแล้วครับ
อันนี้ก็ท่อน้ำล้นระบายไปข้างนอกเนาะ
ครับ
พอน้ำตกมาทางนี้เนาะ ล้นมาไหลหมุนเวียนมานี่ก็ไหลออกไปข้างนอกเนาะลงสระต่อเนาะ
ครับ จริงๆน้ำเขา มันไหลลงพุ่นตลอดแมันบ่ครับ
ครับ
ไหลลงสาใหญ่ตลอดแค่มันมาพักอยู่นี่เสีย เนี่ยครับก็เลยอาศัยทางน้ำที่มันจะไปเนี่ย มาแวะสาพอได้
อ๋อ
มีป่าชมพอได้เป็นสวนพักผ่อน เที่ยวฮ้อนๆก็พอได้ลงเล่นนะเพิ่นอยากไปเล่นแตะสาว่ายน้ำมานะ
เออดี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 
แล้วก็ได้วนออกพุ่นมาในน้ำก็สิวนอยู่ตลอดครับ
คัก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 โอ้ มาตรฐานมาตรฐาน ตัดแล้ว เฮากับพื้นนั่นมานั่นเนาะ
ครับ มันก็จะเป็น พืชมา
พื้นมาหัน
เป็นพืชมา ออกไปริมสระหน่อย เอาไปเป็นมุมเป็นหมองนั่ง มุมพักผ่อนนะ
พักผ่อนเนาะมุมนี้เนาะ
ผ่อนปลูกต้นไม้ใส่บัดนี้ผักขะเม็กมาปลูกแน่ ผักติ้วแน่ตัว
เออโอ้กินก็ได้พร้อม
สารแน่ตัวกระเจ้า
แม่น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 เนาะโอ้คักคักคัก
เห็นไหม
สุดยอดไอเดียครับพี่น้องบ่าวนิพลมองการไกล โอ้
พักผ่อนมุมพักผ่อน
คักเด้หัวคิดเรา
ทำงานเนาะครับมันจ้องหน้าคอมหลายมันเคร่งเครียดก็ต้อง ออกมามุมข้างนอก
เออ โอ้ บ่คาดบ่ฝันเนาะว่าสิเป็นรูปแบบนี้เนาะ ที่แรก สั่งโหลดคิดว่า
เขียนอันนี้ไว้แล้วครับ
สิเป็นอะไรเนาะซั่นดอก
เขียนโปรเจกต์ไว้ในหัวแล้วตั้งแต่เริ่มมาเฮ็ดแล้วครับ
โอ้ มี memory ในหัวไว้แล้วเนาะ
ก่อนที่จะมาเฮ็ดบ่แม่นว่า
เฮ็ดไปคิดไปได้ติ
เฮ็ดเลยครับ ทุกอย่างมันแผนมาก่อน
โอ
วาง้แผนดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับเฮ็ดอิหยังก็ยากครับ
โอ
ทหารเขาสิเขาไปตีข้าศึกเขาต้องวางแผนกันนะครับ
้ โอ
อันนี้กัน้ก่อนสิเขาสิไป เฮ็ดอิหยังก็ต้องเอาหลักวิชาการอย่างไรไปนี่กินข้าวดีกว่า
วางแผนซะก่อน <laughs> เป็นไงสังนองมื้อนี้ ไงบ่ โอ้แดดร้อนเนาะมื้อนี้บ่แดดแต่ว่ามันเอาเนาะ เอาเห็ดได้นี่เนาะ แกงเห็ดบ่เฮามื้อนี้
อย่างนี้ก็เลยจ้ะ
แกงเห็ดเนาะ
คนไกลกับนี่นะ
โอ้เอา เบิ่ง โอ้ หัวหน้าคณะ หัวหน้าคณะครับผม ไปกินข้าวปะ
ครับผม
แกงเห็ดสุกเลยได้
อยากเข้ามาแล้ว
<laughs>
ใจจดจ่ออยู่กับหมอลำเหมือนกัน
โอเคครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่เนาะ คลิปหน้าพอกันไหม ช่างโรจน์ก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้ชมในเบื้องเรื่อยๆครับบ้านบ่าวนิพล ตอนบ่ายนี่สิแอมนี้ครับ มื้อแลงก็สิล่ำม่วนๆให้พี่น้องฟังคือเก่าครับพี่น้อง ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ